ครับสำหรับแนวคิดในขบวนของโรงเรียนบ้านห้วยผากครับโรงเรียนบ้านห้วยผากมาในแนวคิดนรกบนดิน ในความเชื่อเรื่องเปรตนะครับถือเป็นคติความเชื่อที่ แพร่หลายในไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านตามหลักพุทธศาสนาครับการเกิดเป็นเปรตเป็นเพราะบาปกรรมที่เจ้าตัวเคยทำไว้ซึ่งเรื่องนี้รับรู้กันมากที่สุดเห็นจะเป็นแค่เรื่องของการทำร้ายพ่อแม่บุพการีจากการทุบตีด่าทอพูดจาหยาบคายทำร้ายพ่อแม่เนรคุณต่อผู้มีพระคุณซึ่งถือเป็นบาปใหญ่ตายแล้วต้องไปเกิดเป็นเปรตครับอันหนึ่งเราสามารถนำไปสอนเด็กๆได้ง่ายๆในเรื่องของนรกและก็ผีเปรตเป็นปรัชญาและก็จักรวาลวิทยาที่แฝงหลักจริยศาสตร์หรือหลักปฏิบัติในอุดมคติเพื่อให้ทุกคนยึดมั่นในคุณธรรมมีสำนึกรับผิดชอบชั่วดีเกรงกลัวต่อบาปและก็ ให้มุ่งประกอบกุศลกรรมนะครับ
ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกเทศบาลตำบลบ้านชัดป่าหวายนะคะท่านจักราวุธนะคะสาทองอ่อนนะคะขอขอบพระคุณท่านนายกเทศบาลสวนผึ้งนะคะท่านมนตรีด้วงปรึกษาค่ะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีใน การแข่งขันสวนผึ้งเกม สองพันยี่สิบสี่ ในเช้าวันนี้ค่ะ
แม่ไปดูแล้ว โอ้แม่ไปเดิน